สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมออินดี้พูริชีจัดทอล์กนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าวันนี้เราไม่ได้ทำ Pick a Deck นานมากแล้ว Pick a Deck ก็คือเราจะดูไพ่แต่ละสำรับนะ วันนี้จะมาในหัวข้อสถานการณ์ทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินสุขภาพความรักหรือองค์รวมทั่วไป แล้วแต่ที่คุณเข้ามาดูนะคะ เผื่อว่ามันจะมีอะไรเฉพาะเจาะจง นอกจากที่เราดูเป็น 12 ราศีแล้วเนี่ย มันอาจจะมีบางอย่างที่อันนี้อาจจะละเอียดหน่อยนะคะ เพราะว่าแต่ละกองเราก็จะค่อยๆดูของเราไปเรื่อยๆอาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ ก็เลือกสำรับไพ่สำรับที่1เนี่ย Wheel of the Year สำรับนี้นะสำรับที่2ชื่ออะไรนะสำรับที่2ชื่อว่า Tarot Dex นะคะ สีนี้สีส้ม และสำรับที่3 Shadowscape Tarot นะคะ เลือกสำรับให้ได้ก่อนนะจ๊ะ 1 2 และ 3